เอากันยาวๆไป มับ บึ๊บ โอ้วะพันสี่ หมุนรอบสุดท้ายขอมันหมานโอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอ้ ไม้สุดท้ายโอเค bet สี่ร้อย เข้า scatter ได้หมื่นหก สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมจารหลอยนะฮะที่ช่องจารหลอย Channel นะฮะ ซึ่งวันนี้ผม ได้ข่าวจากทางกลุ่มมานะฮะว่า พี จี อัปเดต patch ใหม่ฮะแล้วมันเป็นบั๊กด้วยนะครับผม มาวันนี้กับทุนอันน้อยนิดฮะของเราฮะ มาลองของกันนะฮะว่าอัป patch แล้วบั๊กที่มันเกิดขึ้นเชี่ย นี่บั๊กเหรอ เฮ้ย scatter เข้าแต่หัววัน เชี่ยแล้วอ่าฮะ มึงเข้าอย่างนี้มึงอย่าเกลือก็พอไปครับ ป๊าบวาย ไม่ต่อเอากันต่อฮะไปกันยาวๆพี่เอ๋ย ขอสวยๆทุนมาน้อยด้วยถ้าบั๊กเป็นแนวดีอย่างนี้จะรออะไรล่ะพี่น้องครับต้องไปแล้วแหละงั้น โอ้โหมาจองหรือมาจองเวรของเรานะฮะเกมอันนี้ พูดตรงๆว่า จารหลอย ไม่ให้ถูกกับเกมนี้เท่าไหร่นะฮะคือมาส่วนใหญ่ก็ เสียเอาตรงๆแม่งแต่เสือกมาลองเกมบั๊กก็เลยแบบมาลองเกมนี้ดู อ๋อฮะสวยฮะไปกันฮะ ไปลากยาวๆอันนี้คือเปิดเทอร์โบไว้เลยนะฮะเพราะว่า อ่า เราต้องการแบบว่ารวบรัดกระชับฉับไวนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะ ถือว่าเป็นบั๊กที่ ใช้ได้อะ bet สี่ แต่มันน้อยไปหน่อยอะปกติมาจอง มามาจองเวนนะฮะ <laughs> หรือมาจองมาจองเวสองเราเนี่ยส่วนใหญ่จะ คูณค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ดูแล้วแบบ เออด้วยบั๊ก scatter เข้าหรือเปล่าแล้วแม่งเข้าแต่ตัวถูกๆอ่ะ อ๋อเอาดิก็พอได้ฮะ โอเค scatter แรกฮะเข้ามาแต่หัววัน ไม่รู้ว่าบั๊กมันจะให้มาอีกไหมแต่ในเมื่อเราได้แล้วก็ ปรับ bet ขึ้นฮะอย่าไปย้ำกับ bet เดิมๆนะฮะเพราะการย้ำ bet เดิมๆมันทำให้เรา ได้เงินน้อยลงและโอ้โหแม่งไม่รู้จะพาไงพูดปุ๊บพูดปั๊บวายมาปุ๊บปั๊บแล้วมันก็ไปปุ๊บปุ๊บ ได้เงินโอ้โหไปฮะ bet แปดสวย ยิงยาวไปเลย อ่า ถ้าทุกคนดูแล้วชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจันและทีมงานด้วยนะครับเราจะได้ผลิต คลิปดีๆอย่างนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันต่ออีกนะครับผมโอ้โหสวยแม่เอ้ยสุดซอยงามมาเลิศพิลิต โอ้เย่มา แต่มันเป็นบั๊กจริงหรือเปล่าวะทำไมมันแบบ คูณสุดซอยแล้วได้เงินโคตรต่ำเลย bet แปด เออแต่มันก็คูณคูณอะอ๋อไปตอนเถอะ นะฮะพอดีห้องตัว bonus time เขาแจ้งมานะฮะว่าเป็นการอัปเดต patch ใหม่ของทาง ค่าย พี จี เขานะฮะเราก็เลย มาลองของกันสักหน่อยนิดนึงมา สวย เอาไปมามาสุดซอยกันให้หมดดี รอบนี้ได้ของดีฮะไปต่อ ปรับ bet สิบสองลุยกันยาวๆแบบนี้ ลักมาอืบนั่นนั่นน่ะ เนี่ย ผมว่ามันเป็น bug จริงด้วยขนาดเปิดเทอร์โบปกติมันเปิดมันก็ต้องโดดตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันเนี้ยแต่มันมีจังหวะที่มันแบบ มี slow หมุนอ่าอย่างเงี้ย ปกติกดเทอร์โบมันดีดตึ๊บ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  แน่มาลองของโอ้โหเฮ้ย bug นะ scatter เข้า แจ๋วว่าเฮ้ยเข้าถี่มากเลยอะ ทุกคน รออะไรล่ะมาบันเทิงนะฮะอย่างเงี้ย สามนาทีกว่าๆ scatter แม่งเข้าไปสองรอบแล้ว โอ้โหวายสวยฮะ เก็บสุดซอยแก้วแก้วสองเข้าไหมไม่เข้าไป แต่มันก็แปลกๆอะปกติแม่งมันคูณ bet สิบสองหมาจองมันได้เยอะกว่านี้ เอาวะ ขยมลงมาปุ๊บ วายแก้วคูณสี่ไปต่อด้วย อะไรของมันเนี่ย เอาสิวะ ลากมาปึ๊บ โอ้โห สวยชิบเป๋งเอามา เจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห ขนาดแบบสุดซอยกันขนาดเนี้ย เออแต่มันก็มันก็เข้าบ่อยก็ดีวะทุกคนอ่ะอย่างน้อย ดีกว่าไม่ได้นะจะลอยว่า กำขี้ดีกว่ากำตดเว้ยสองร้อยสามสิบน้องเอ้ยไปลุยต่อ ในเมื่อมาขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องเอาให้สุดฮะ มาเฮ้ย แม่งบัก บักขี้เหี้ย scatter มึงเข้าถี่เลยขนาดนั้น โอ้โหเฮ้ย หมุน บิดบิดอยู่สองรอบแม่ง scatter เข้า เยดโด แต่มึงเข้ามาแล้วมึงจะเกลือแบบนี้ กับกูไม่ได้นะ เชี่ย เฮ้ย เกลือเหี้ยเหี้ย โอ้โห พี่น้องโอ้โห scatter เจ็ดสิบเก้าบาท ไม่เห็นน้ำตาจะไหลโอ้โห บักอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยแม่ง เอาวะไปกันดูฮะว่าวันนี้มันจะสุดซอยเท่าไหร่เราไปให้สุดเอามา ขยมมาลูก ปึ๊บ ซึบ ขอสวยๆแม่เอ้ยนะมา เอาอีก ไม่ไม่ต่อไปช่วงนี้ มาจองช่วงนี้เป็นแปลกๆ <laughs> ปกติแม่งไหลดียังกับเป็นเทน้ำเทท่าเลยฮะ อ่าแต่ถ้าวายมาสวยงามฮะ สุดซอยเจ๋ว ไปฮะใส่ห้าเมื่อกี้โอ้โห เอาสิงามหยดกันไป แต่ในรู้สึกแม่งคูณได้ตังค์น้อยจังวะ บั๊กหรือเปล่า เหมือนที่เขาแจ้งแต่ว่าแม่งคูณดีมากอะตอนเนี้ย ไหลสวยสุดซอยคูณห้าโอ้โหแม่เอ้ย scatter ลงดิ อืมแม่งหยุดก่อน น่าเสียดายอ่ะสี่ร้อยสิบสองพอไหวพอไหว อ่าดูดีขึ้นมาฮะ มาแล้วก็ปรับขึ้นเป็นสัก bet ยี่สิบนะฮะ ระดับเดิมพันห้าอ่ะคูณเข้าไปเรา
我是要快来打噻。
เอายาวๆฮะตอนนี้กำไรล้วนๆแล้ว
八嘛。
เขาบอกว่า ช่วง bonus time ฮะเป็น bug ต้องรีบมาเอานะ เดี๋ยวแม่งแก้ bug เสร็จไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน นะตอนนี้คือ มันก็มันก็ไหลได้อะสวยอยู่ แต่ตอนนี้ปรับขึ้น bet ยี่สิบแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขนาดเราเปิดเทอร์โบมัน ไหลยาว แปลกๆโอ้ bug แต่เป็น bug ที่ได้เงินก็เอาอะฮะฮะนะชั่วโมงนี้อะไรได้เงินแม่งเอาหมดอะ เออเอาสิวายสวยฮะ ยาวไปเนี่ยเนี่ยสั่นสี่โอ้โหสวยสองร้อยสี่สี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสั่นนานผิดปกติเนี่ยเราเนี่ย วาย ต่อสวย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยดูท่าหมดจริงๆเว้ย สองร้อยแปดสิบสองเอาวะไปต่อฮะ เนี่ย เป็นบั๊กบั๊กจริงๆแต่เป็นบั๊กที่ ได้จังหวะไหลดีอ่ะเอาจริงๆนะคือเอาจริงๆว่า ต่อดี scatter เข้าเยอะ ก็ตอนนี้ จากทุนแม่งประมาณไม่ถึงร้อยอ่ะตอนนี้ก็ พันเจ็ดกำไรประมาณสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ เออเฮ้ยแม่งคุ้มอ่ะเอาดิ อย่าทิ้งจังหวะช่วง bonus time ฮะ เอากันให้สุดวันนี้ มา ขนาดเปิดเทอร์โบแม่งยัง spin นานขนาดนี้ไม่เปิดเทอร์โบนี่แม่งไม่ให้หมุนไปถึงชาติหน้าเลยเนี่ย เอาสวย scatter ลงลงดิ ไม่ลงเว้ย สามสิบหกบาท bet ยี่สิบเกรงใจ bet พี่ด้วยอุตส่าห์ปรับขึ้นต้องสูง ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับจารหลอยและทีมงานนะฮะ ทำคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูอีก มาว่าแล้วก็เข้าเกมกันต่อฮะ แต่ bet ยี่สิบมันช่างน่าน้อยใจมากนะฮะได้ทีละสิบบาทยี่สิบบาทโอ้แม่เอ้ยสิบเก้าบาท สวยคูณงามฮะ มา ค่อยเป็นรูปเป็นร่างหน่อย รู้สึกมึงตัดตอนกูไวมากเลยนะเนี่ย เอาดิ โอ้โห ใครอยากลองก็เอาฮะ Mahjong ways สองโอ้จะติดเป็นมาจองเวรกันอย่างเดียวเลย อะไรของมันเนี่ย เอาดี Mahjong ways สองฮะ ตอนนี้เป็นบั๊กอยู่นะฮะ จารหลอยสรุปแล้วกันว่าเป็นบั๊กในทางเชิงบวกนะฮะ เพราะว่ากำลังได้อยู่นะ ไล่กันไปยาวๆกันซะเลย โอเคฮะ ลุยกันต่อ มา bet ยี่สิบเรา มันต้องโดน ซึบ หมุน หมูมึงหมุนเอาโล่เนี่ย เจอกันอีกทีชาติหน้าเนี่ย เอาดิ ซ้ำมา เอามาอีนู ฮึบ ฮึบ โอ้โห บัก รำคาญกูเปิดเทอร์โบนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เอาวะ ไม่ต่ออีก เสียใจ bet ยี่สิบได้บาทหนึ่งโอ้โห อ่ะ ต่อไหม ดูวี่แววแล้ว ตัวต่อยากจังวะ โอ้โห มึงสัตว์หรือมึงเต้นระบำเนี่ย นานเกิน เฮ้ย ลงเหอะ อันนี้พี่ขอ มึงจะกูลุ้นนานไปไหนเนี่ย เอาลงหน่อยเหอะ โอ้ยจาน มึงเต้นนานมากเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วเกมกูเป็น เครื่องกูเป็นอะไรวะเนี่ย สรุปเป็นบั๊กกับเกมเหรอ แต่กูว่าเป็นบั๊กเขาก็แจ้งว่าเป็นบั๊กแต่กู โอ้รำคาญเว้ย แต่เป็นรำคาญที่ได้ตังค์ทนต่อไปทุกคน เอามา มึบ โอ้โห วายสุดซอยสวยครับ อ่า เออ ถ้ามึงสั่นเงี้ย กูให้อภัย โอ้โห มึงวายแบบ เด็ดดวง สวยงามพระรามแปด สุดซอย โอ้เย่พันห้า เหนือ แตกนอกก็ได้ เอาสิวะ super mega bet ยี่สิบ ค่อยคุ้มกับการหัวร้อนหน่อย เป็นบั๊กอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ย ในเมื่อมัน กำไรมันได้สามพัน bet สี่สิบไปเลย ไปลุยคนปรับแล้ว let's go ไปฮะ ตึบ อือหือ ไม่ต่อด้วย สี่สิบได้สี่บาท แม่งน้ำตาจะไหล เอาไป ซึบ สวยฮะ ไม่ต่อ โอ้โห ใครต้องการแบบว่า bonus time นะฮะ ตุนเงินมาเลยฮะ สักสามร้อยมา bet แม่ง มาจองเวียนเนี่ยอะ ช่วงบั๊กเนี่ย แต่เป็นบั๊กขาบวกอะค่อนข้างโอเคเลยนะ จานร้อยว่า ใส่เข้าไปฮะ โอ้เย้ bet สี่สิบเกรงใจกูบ้าง แตกให้กูด้วย โอ้โห เอาฮะ ไม่ได้ก็เสียวะ เอาให้มันสุด แต่ตอนนี้ scatter ลงแล้ว งามฮะ มา มาดู scatter กันรอบนี้ free spin สิบรอบ กับเกมบั๊กนะฮะ ของ พี จี ตอนนี้ โอเค เร็ว โอ้โห เฮ้ย น้องมึงเกลือเหรอ โอ้โห เอาวะ สี่บาท เลวและมึงเนี่ย ขอสวยๆให้หน่อย โอ้โหเฮ้ย เย็ดโดมา โอ้โห แม่งน้ำตาจะไหลสาย scatter เข้า อ่า เลิศเลิศเลิศ ไปสุดซอยสวย โอ้โห วายสามงามฮะ กลางไล่อีกสุดซอยอีก โอ้เย่โอ้ว้าว โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้โห สวยอ่ะอะได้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  ช่วยลดอาการหัวร้อนของจานลอยลงไปนิดนึงนะฮะตอนนี้ คืออารมณ์เคยเล่นแบบว่า ถ้าคนเล่นค่าย พี จี มันจะรู้แบบ แม่งมันเล่น smooth อะแต่แบบมาเจอ bug แล้วแบบ กระตุกแล้วแบบ เออแต่มันโอเคบวกอะโอเคกูยอมมาอะ ถ้า bug เงี้ย เดี๋ยวต่อเดี๋ยวจบ มาจองเวเดี๋ยว ไปล่านั่นดีกว่าไปล่าโจรสลัด เออ ป่าฮะบึ๊บ ถ้ามึงจะบั๊กแล้วแตกกันงี้แบบสวยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมกระตุกหน่อยอ่ะอันนี้กูก็ยอมอ่ะ เอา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  ไปฮะ ลุยกันต่อ scatter รอบนี้ก็ สามพันสองโอเคอะได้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  งามฮะ ไป ขึ้นหกพันละปรับ bet นิดนึงไป bet หกสิบ ไปฮะลุยสวยๆเอากันยาวๆฮะ โอ้โหเนี่ย เนี่ยชวนหัวร้อนตรงสันเนี่ย มึงจะลงก็ลงเหอะก็ก็เปิดเทอร์โบแล้วเนี่ย เฮ้ยสุดซอยขอสวยๆงามฮะตัวแพงด้วย เลิศห้าคูณไปฮะ สับไปอีกแตกนอกได้ไหมแตกไหม โอ้ยแม่เอ้ย บวกยับยับมา ใครอยากต้องมาแล้วแหละชั่วโมงนี้ เอากันไปบึ๊บไม้สวยฮะสองลงนะไม่มี ไปซึบ ฮึบ ฮึบนะโอ้เฮ้ยแม่ง บั๊กแบบ free spin โอ้ม โคตรคุ้มอ่ะใครจะเล่นชั่วโมงนี้ต้องมาแล้วแหละ แนะนำฮะ พี จี ฮะเขาบอกว่าอัพ patch แล้วแม่งบั๊กโอ้โหแม่เอ้ยไป สวยงาม โอ้โห very good นี่แรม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  อ่า bet หกสิบคุ้มฮะตัวนี้ ไปพันเก้าร้อยห้าสิบหก โซตายจานลุยเฮ้า ฮึบฮึบ หกแล้ว เป็น ห้าสวย มาตรงกลางแหลม scatter บ้ามันลงมาต่อนี่เป็นตะมานเลย เอาฮะแต่แค่นี้ก็หมานไม่รู้จะหมานไงแล้วแม่งมาแบบว่า ตามห้องโบนัสเขาอะ เขาแนะนำมาเราก็มาแล้วมันก็ เออหัวร้อนแต่แม่งก็ได้เงินอะก็ยอมมัน ไปเลย โอ้ย free spin เอ้ย โอ้จาน โอ้เสียดายว่ะอุตส่าห์เขา free spin สองสอง มันต้องมีวะตอนนี้ แปดพัน bet ปรับฮะ เราเล่นกันที่ ตัวเลขนำหน้าเลยนะฮะตอนนี้ bet เรา ตอนนี้เงินอยู่ที่ แปดพัน ก็แม่ง bet แปดสิบแล้วอ่าเงินหมื่นแม่ง bet ร้อยโอ้แม่งป๋า ป๋าซาด ไป เอาสิ ชั่วโมงนี้กำไรล้วนๆฮะ เอากันให้สุด ปึ๊บ อือหือ ไม่ต่อซะด้วย มาฟึบ สองไม่สุดซอยแต่ก็งามอยู่ได้อยู่ พี่น้องแมววายเข้าแหลมอยู่ แตกนอกไหม โอ้โหไม่แตกนอก เอากันสิเอากันสิ มาสิวายสวยฮะ โอ้โห ห้าแฉกสองเข้าสุดซอยวาย เออคุ้มเว้ยเว้ยเว้ยรอบนี้แม่งไหลยาวเว้ย อย่าเพิ่งหยุดโลกเอาไปอีก มาพันสี่ หมื่นและเบ็ดร้อยฮะไป เล่นแม่งตามสเต็ปเนี่ย บึบ อือหือ บักยังไม่หายฮะ ต้องรีบโกยแล้วแหละเวลานี้ เอาวะสับเข้าไป ฮึบสวยวาย ได้น้อยไปหน่อย นะ bet ร้อยนะเฮ้ยเกรงใจพี่ด้วย bet ร้อยนะเนี่ย เอาดิ ซา งามฮะ มีไว้รอแจ๋วตัวแพง แหลมเลย เลิศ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  bet ร้อยนี้ค่อยคุ้ม มารางวัลก้อนโต สองพันสามร้อย มา แตกเล็กแตกน้อย ได้หมดชั่วโมงนี้ได้หมดถ้าสดชื่น ไปร้อยยี่สิบฮะ bet ไล่ไปเลยตัวนี้ตีอย่างเดียวฮะ
个斑马干么子？
หวดไป เอาให้ยับโอ้โหแม่เอ้ย ให้มันได้อย่างอีสิวะร้อยยี่สิบ อย่าให้เสียศักดิ์ศรีโอ้โห งามละเอาสิ โอ้โห bet ต่อไปไม่ขึ้นโดดขึ้นสองร้อยเลยวะเนี่ย เอาวะ งามฮะ โอเคแตกนอกฮะ โอ้ โอโนโอเยมา เอาให้มันสุดเอาให้มันสุด มาทั้งทีฮะ ไป ร้อยหกสิบ แก้วแก้ว ลุยลูกบึ๊บ แจ่มฮะวายรอละ โอ้โห พิราชพิริตแต่แม่งมาน้อยจังวะ สุดซอย โอ้โหวายแม่งลงตรงกลางอะสวยแจ่ม สองพันเด้ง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 ปรับเบ็ดฮะ ร้อยแปดสิบไป ขอเหนือเหนือโชว์เหนือเลย มึงมากับบั๊ก นี่คือเวลาโกยนะฮะทุกคน อย่ารอช้าบั๊ก พี จี ตอนนี้ ปรับเบ็ดสองร้อยฮะ ยิ่งเล่นยิ่งห่าวยิ่งห้าวยิ่งห้าว ตอนนี้กำไรแล้วอะทำอะไรก็ได้เอาง่ายคือไม่ขาดทุนอะชั่วโมงเนี้ยเอากันสิเอากันให้ยับ อือหือ สวยสวย แจ๋วพี่วายสองตัวแหลมเลย หยดสุดซอยฮะ เอาวะ มันได้มันได้ feel มันได้ feel มันโดน เอ๊ะมันไม่มี bet สองร้อยห้าสิบ ไม่มี bet สองร้อยสามสิบไม่งั้นไม่กระดันขึ้น bet สองร้อยสามสิบอีก ไป อ่าแต่ bet สองร้อยก็สูงนะฮะนานๆทีเรา เราได้กำไรแบบว่าช่วง bug มันเงี้ยแล้วแบบ เราเล่น bet สูงได้แบบสบายใจอะชั่วโมงเนี้ย เอากำไรมาเล่นแบบเหลือๆเลยคูณแบบโคตรบ้าคลั่งอะเอาจริงๆนี่แม่งแตกนอก สัตว์ สองพันสองหมื่นแปดแล้ว โอ้โห เนื้อเนื้อเน้นเน้นห้าพันแปด เอาปะเอาปะ bet สองร้อยสู้ตายฮะชั่วโมงนี้ เอาดีวะ ก็มาดิครับโอ้โหวายแม่งสามตัว มาเน้นเน้นมาเน้นเน้น โอ้โหโดดขึ้น bet สามร้อยแล้วคราวนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตฮะ เอามาลองดู มา ใส่กันแบบ ไม่ยั้งอ่ะ หากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ทีมงานจารหลอยจะหาทำคลิปดีๆสนุกๆนี้มาให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นแนวทางนะฮะ ช่วง bonus time ใครอยากได้อยากโดนไปลองดูนะฮะแนะนำเลยว่า จากหัวร้อนตอนนี้แม่งยิ้มแก้มฉีกแล้วอะตอนนี้ โห เซิร์ชแจ่มงามมาก พิราชพิลิศโอ้โห ยิ่งปั่นยิ่งขึ้นยิ่งปั่นยิ่งขึ้น เอาดิ ขึ้น bet สี่หมื่นปรับ bet เงินได้สี่หมื่นปรับ bet สี่ร้อยอะ ประชันกันเลยวัดกันมา เอามันสุด มาฮะ แล้วไล่กันยาวๆ bet สี่ร้อยต้องมาแล้วเอาดิเอาดิ กูสู้อะเอาดิ เอาโห แถว โอ้โหเฮ้ย บั๊กแม่ง scatter เข้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่เอ้ย งามมา มา สวยฮะเรียงกลางแจ๋ว โอเค เหลืออีกเยอะเหลืออีกเยอะ โอ้โหไม่เกลือนะลูกไม่เกลือนะ อืม แตกในรู้สึกได้น้อยว่ะทุกคน เทียบกับแต่ตัวแตกนอกแล้วแบบแม่งคนละเรื่องเลย คือ scatter เหมือนมาหลอกกูเปล่าเนี่ยกูแตกข้างนอกมันกูยับกว่านี้ โอ้โห แต่แบบกระจุ๋มกระจิ๋มอะ น่ารักน่าชังอะไรประมาณเนี้ยโอ้โห bet สี่ร้อย โอ้น่าเกลียดเกิน อ่าแต่สุดซอยได้มา สุดซอยดิเอาดิขอตัวแพงๆหน่อย ตรงกลางสวยฮะได้ของแพงละ อ่าก็มาดิครับโอเคโอเยฮะ ด่าปุ๊บแม่งได้ปั๊บขับเคลื่อนด้วยการด่านะฮะเกมหานี่ โอ้โห บอก bet สี่ร้อยมึงแตกแค่นี้แม่งแตกประชดกูอะหมื่นสองเอาดิ มาเอากันให้สุด ลุยกันละ เอากันยาวๆไป มับบึ๊บ โอ้วะพันสี่ หมุนรอบสุดท้ายขอมันหมานโอ้โหไม่หมานเลยว่ะ โอ้ ไม้สุดท้ายโอเค bet สี่ร้อย กับเข้า scatter ได้หมื่นหก ถือว่าวันนี้มาดีฮะแล้วก็ตัว
好歹让我吃一个嘛。
bug เกมพีจีนี้ใครอยากไปลองเกมไหนไปลองกันได้นะฮะแต่จารหลอยมา มาจองเวียนสองนะฮะก็ถือว่า ประสบผลความสำเร็จนะ จากที่ห้องโบนัสไทม์เขาแนะนำมานะฮะ และในเมื่อเราได้นะครับก็ นะฮะทุกคนอย่าพยายามเก็บเงินไว้นะฮะ ได้แล้วก็ต้องถอนนะฮะ เล่นกับพวกเว็บตรงนี้เหมือนที่ จารหลอยเล่นไงก็ได้ปุ๊บก็ถอนเลยนะฮะเอาให้มันสุด เหลือไปทำทุนรอบหน้าด้วย โอเคแล้วก็รอกันแป๊บหนึ่งนะฮะรอมันทำรายการ แล้วก็ถ้าคนไหนดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจารหลอยและทีมงานด้วยนะฮะตอนนี้เงินเข้าแล้วจารหลอยขอไป ใช้เงินก่อนนะโอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ